อ๋อลูกค้า เนี่ย ซื้อชุด 15 BV นะครับ แบรนด์นากาชิ 15 BV เนี่ยแล้วก็เสียงกลาง 12 นิ้วแหลมจรวดใหญ่ๆที่แม่เหล็ก 6 นิ้วครึ่งอ่ะ ก็ดอกเฮียใช้12 นิ้ว 300 วัตต์ แต่ว่า ตู้เบสเนี่ยเฮียใช้ 15 นิ้วแม่เหล็กใหญ่ๆ แม่เหล็ก 160 มิลเนี่ยแต่ของเฮียเนี่ยแม่เหล็กเนี่ย ดอกเนี่ยเฮียนำเข้ามาเองมันถึงจะ match กัน แต่ตู้เนี่ย เฮียใช้ไม้ particle นะครับลูกค้าเฮียใช้ไม้แต่ particle เนื้อแข็งต้องเนื้อแข็งเท่านั้นเนื้อธรรมดาไม่ได้นะ เนื้อแข็งหนา 20 มิลอ่ะ เพราะว่าเฮียต้อยจะสั่งที่โรงงานที่สุราษฎร์พวกกันเขาจะเก็บไว้ให้ เขาจะเก็บคัดไม้แข็งๆอ่ะเพื่อที่จะมาทำตู้ sub bass โดยตรงเลย ไอ้ไม้ลงมาไอ้ไม้ธรรมดาก็ทำได้เหมือนกันแต่ว่าเฮียต้อยทำไม่เอามันเสียชื่อมันจะไม่บึมมันจะไม่แข็ง การพ่นสีเฮียต้อยก็ใช้สีแห้งช้านะดูดิ สีแห้งช้าเนี่ยต้อง 2-3 ชั่วโมงไปอย่าแห้ง เนี่ยเฮียต้อยใช้สีแห้งช้าแล้วก็ power เนี่ย Power ของเฮียต้อยก็ใช้ power 4x4 นะเฮียต้อยเอา 4x4 มาใช้ 2x2 เฮียต้อยเผื่อให้ลูกค้าเลยเอาไว้ใช้อนาคตข้างหน้าใช้4ใบใช้เป็น 4x4 แต่เป็นยี่ห้อ DK Music ยี่ห้อ DK Music นี่ก็คือ DK ก็ย่อมาจากนามสกุลของเฮียต้อยเองเฮียต้อยนำชื่อจิรวัฒน์ดวงแก้วเป็น DK Music แต่เป็นแบรนด์นากาชินะเป็นบริษัทนากาชิ เป็นบริษัทของเฮียต้อยเองนะไม่ใช่บริษัทของคนอื่นนะตอนนี้เฮียต้อยทำเองขายเอง แล้วก็ จะมี pre ก็ใช้การ์ดได้ใช้ YouTube ได้ เมื่อกี้อธิบายให้ลูกค้าแล้วใช้ YouTube แล้วก็เป็นชุดเนี่ยทั้งชุดเลยฮะ เท่าไหร่นะครับเนี่ย
3,900
13,900นะครับทั้งชุดเนี่ย13,900วันนี้ลูกค้าให้เฮียต้อยมาส่ง เฮียต้อย ส่งเฮียจะมาส่งถึงบ้านเลยจะจัดงานบวชแต่ลูกค้า ยังไม่สะใจบอกเฮียต้อยว่าให้เพิ่ม 4x4 ไปเลยแล้ววันไหนก็เอามาส่งแล้วก็ เพิ่มตังค์แต่ต้องเพิ่มลูกค้าต้องเพิ่ม power อีกตัวนะครับเพื่อจะมาขับเสียงกลางแต่ราคาเดี๋ยวเราต้องคิดให้ถือว่าเป็นลูกค้าเก่าแล้วราคาเดี๋ยวเฮียต้อยจะคิดเป็นพิเศษให้เฮียต้อยไม่เอากำไรมากหรอก ลูกค้าครับ เดี๋ยวเฮียจะบอกวิธีการต่อนะครับอยากจาก power นี่นะครับมันจะมี2รูนะครับ เอารูที่1 speaker เนี่ยรูที่1ก็คือเป็นเฮียต้อยจะเอาไปใช้เป็น sub bass นะครับ กดเข้าไปแล้วลูกค้าต้อง กดให้ดังกึกด้วยนะครับมันจะได้แน่นกดให้ดังกึกเลยเวลาถอดก็เอานิ้วโป้งเนี่ยดึงมา แล้วก็เสียบเข้าไปใหม่แล้วก็กึบ แล้วลูกค้าก็เอามาเข้ารูใดรูหนึ่งก็ได้นะครับเอาไว้พ่วงเฮียต้อยทำให้พ่วงอยู่แล้วรูใดรูหนึ่งก็ได้ก็เสียบเข้าไปให้ดังกึก แล้วสายพ่วงเนี่ยเฮียต้อยก็มีมาให้หมดเรียบร้อยเลย รูใดรูหนึ่งก็ได้นะครับเนี่ยลูกค้าเสียบเข้าไปให้ดังกึก อันนี้ก็รูใดรูหนึ่งก็ได้ฮะเสียบเข้าไป ให้ดังกึกเลยนะครับอันนี้ก็คือเสร็จแล้วเป็นชุด sub bass แล้วอีกรูหนึ่งนะครับอีกรูหนึ่งลูกค้าก็จะมีอีกรูเป็น speaker เหมือนกันเพราะว่าแท่นไอ้ power เนี่ยจะมี2รู รูด้านซ้ายเฮียต้อยก็จะเอามาเป็นขับเสียงกลางขับเสียงกลางข้างบนนะครับขับเสียงกลาง12นิ้วขับเสียงกลางก็รูใดรูหนึ่งก็ได้นะครับ เอามารูใดรูหนึ่งได้แล้วก็ แล้วเราดูใดหนึ่งเอามาพ่วง รูใดรูหนึ่งก็ได้ฮะเฮียต้อยเผื่อไว้4x4 6x6 8x8 ไปเรื่อยๆแล้วเสียบเข้าไปนะครับเสียบให้แน่นแล้วก็กดให้ดังกึกนะครับลูกค้า แล้วก็สายสัญญาณ ตัวเนี้ย สายสัญญาณที่ power ก็จะมีเป็นรูไม้อ่ะเป็นจะเป็นปลั๊กไม้เฮียต้อยใช้สายสัญญาณใหญ่ๆเพราะว่ามันจะได้คลื่นจะได้ดีเสียบเข้าไปเลยครับ รูที่หนึ่งนะฮะมันจะมีรูเดียว แต่สาย RCA เฮียต้อยไม่ใช้หรอกมันโบราณไป แต่ก็มีไว้ให้ลูกค้า เฮียต้อยก็จะใช้เสียบไมค์เสียบรูไมค์เนี่ยรูใดรูหนึ่งก็ได้ฮะเสียบเข้าไปปึ๊กง่ะ แล้วก็ด้านซ้ายก็จะมีรูใด รูไมค์รูดึงอ่ะ ก็จะมีขาวแดงขายไอ้สายขาวแดงนี่เฮียต้อยไม่ใช้หรอกมันโบราณไปมันเล็กสัญญาณไม่ค่อยดี เสียบเข้าไป แล้วก็เสียบเข้ามาอีกรูนี้นะครับรูใดรูหนึ่งก็ได้เสียบเข้าไป ปึ้ง นะฮะแล้วไอ้สองรูเนี่ยเอาไว้พ่วงกับ mix เวลาลูกค้ามี mix ใช่ไหมฮะ ลูกค้าจะมีสายสัญญาณอีกสองเส้น ก็เสียบเข้าไปสองรูนี่แล้วก็ไปเสียบบน mix อ่ะ ใช่ไหมก็แค่นี้ไม่มีอะไร ตัวนี้เอาไว้เล่น mix เนี่ย ก็อะไรเนี่ยเอาไว้เล่น mix สองรูนี้นะครับ ลูกค้า แต่ไอ้สายพวกนี้เล่นซีดีเล่นคาราโอเกะลูกค้าก็เดี๋ยวนี้ก็ซีดีเขาไม่เล่นกันแล้วแต่ใน pre ของเฮียต้อยเนี่ย จะมีเผื่อให้ทุกอย่าง แต่เดี๋ยวนี้เขาไม่เล่นแล้วไอ้พวกซีดี มันหมดสมัย นะก็ อันนี้ก็ แต่ด้านหลังด้านหลังเนี่ย ลูกค้า อันนี้ลูกค้าจะไม่ sub bass เนี่ย bridge เนี่ย เฮียต้อยจัดตั้งไว้ให้แล้วนะฮะแล้วก็ไปปรับที่หน้า pre เอาเบสเฮียต้อยจะตั้งไว้ที่ประมาณเลข8นะฮะอันนี้ก็บิดให้สุดไปเลยแล้วแต่ลูกค้าอ่ะเฮียต้อยก็ตั้งไว้ให้แล้วนะลูกค้าอันนี้ sub bass ก็ข้างหลังก็นี่ก็